ไม่เคยตัดแว่นไม่เคยเข้าร้านแว่นมาก่อน ไม่รู้ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง เราก็เลยรวบรวม 8 ข้อสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการที่ร้านแว่นครับ ข้อแรกเลยก็คือเราต้องถามตัวเองก่อนว่าปัญหาสายตาที่เรามีตามัวมองไม่ชัดตาพร่าเนี่ยมันเป็นตลอดเวลาหรือว่าเป็นแค่ชั่วขณะ เราเตรียมข้อมูลของเราไว้เวลาที่เราไปวัดสายตา เราจะได้ให้ข้อมูลกับผู้ที่ตรวจวัดสายตาหรือว่านักทัศนมาตรเนี่ยได้อย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วน เพราะว่าข้อมูลเหล่านี้สำคัญมาก ถัดไปก็เป็นข้อ 2 ข้อ2เนี่ยเราทำการนัดหมายกันที่หน้าร้านของเราเพื่อเข้าใช้บริการ ทีนี้ก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการเนี่ยเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอก่อนนะครับ นอกจากพักผ่อนให้เพียงพอแล้วนะครับ ข้อ3เนี่ยสิ่งที่ต้องทำเลยก็คืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มกาเฟอีนอย่างน้อย 12 ชั่วโมงก่อนเข้ารับบริการนะครับ ในส่วนของข้อ 4 ถ้าเรามีโรคประจำตัวมีความดันเบาหวาน หรือเคยผ่าตัดรักษาโรคตามาก่อน รวมถึงต้อกระจกเนี่ยอย่าลืมแจ้งนักทัศนมาตรด้วยนะครับ ถ้าใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะครับ เราต้องถอดคอนแทคเลนส์มาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงก่อนที่เราจะไปวัดสายตาครับ ข้อที่6เนี่ยเราเลือกทรงเลือกดีไซน์ของกรอบแว่นที่เราชอบก่อนได้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความชอบไม่เหมือนกัน บางคนชอบเหลี่ยม บางคนชอบกลม หรือให้ที่ร้านเนี่ยช่วยแนะนำให้ก็ได้ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถ้าเรามีแว่นเดิมอยู่ด้วยอย่าลืมเอามาให้ที่ร้านด้วยนะครับ ข้อที่8นะครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดว่าเราเริ่มมองเห็นไม่ชัดเจน หรือมีปัญหามองไม่ชัดฉับพลัน เห็นประตูเบี้ยว เห็นภาพเบี้ยว เห็นแสงฟ้าผ่าในตา เห็นแสงแฟลชอยู่ข้างในตา อาการแบบนี้ไม่ต้องมาร้านแว่นแล้วนะครับ ให้รีบพบจักษุแพทย์หรือรีบไปโรงพยาบาลทันทีเลยครับ อันตรายมาก